โอ้โห แม่งเอ้ย ปลาอะไรใหญ่ขนาดนี้วะ ไปตามล่าปลานิลไซส์ 3 โลกัน ไม่รู้ว่าจะเจอตัวหรือเปล่า ก็มาดูหมายกัน นี่ หมายก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ เป็นคลองไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ล่ะ มันจะกว้างเป็นบางพื้นที่ แค่นี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับบ่ายๆวันนี้ มันจะขึ้นหรือเปล่า นี่แหละ เราจะขึ้นต้นนี้ โน่น ข้างบนโน่น ไป ลุย เดี๋ยวเจอกันในข้างบนครับ โดนเต็มๆครับท่านผู้ชม โดนเต็มๆ สายวิ่งแล้ว ปื๊ด นู่นเลยครับ โอ้โห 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 ท่านผู้ชม ดู มันจะได้หรือเปล่า 3 โล มาลุ้นกันครับท่านผู้ชมเอ้ย ค่อยๆเล่นครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้โหจะเอาไม่อยู่ท่านผู้ชมเว้ย โอ้โหจะเข้าพงหญ้า จะเข้า ไอ้ผักตบ มันเริ่มหมดแรงแล้วครับเริ่มหมดแรงแล้ว มันเริ่มหมดแรงแล้ว มันเริ่มหมดแรงแล้ว เริ่มหมดแรงแล้วขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้โหเข้าผักตบ โอ้โหไม่รู้ว่าจะดึงมาหรือเปล่านะครับ เข้าผักตบเว้ย มาแล้ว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  เริ่มหมดแรงแล้ว ไซส์ 3จะได้หรือเปล่า มาลุ้นกัน โอ้ โห โอ้ยผักตบ เฮ้ยอย่าหลุดนะเว้ย อย่าหลุดนะเว้ย ขยับลงอีกนิดนึงครับ มาแล้ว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  โอ้โหมาแล้วครับ มาแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอาตาชั่งก่อน โอ้โอ้ อย่าดึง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  ยศ โอ้ โหใส่โบ้ ใส่โบ้ โยนตาชั่งก่อน ไปครับ ไปลุ้นกัน โอ้ย ไปไปไปลุ้นกันลุ้นกัน โอ้ยตื่นเต้น ไอ้ตื่นเต้นอะไรนะตื่นเต้นลุ้นว่าจะถึง3 โลหรือเปล่า ไปครับ มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้ ไปไหน ฮะ กำลังได้ยิงไอ้นัดเดียวอยู่ นัดแรก เอ้ย เนาะไอ้คุณถนอม คุณถนอมอยู่ฝั่งโน้นโน่น โน่น ไปลุ้นกัน ไปลุ้นไซโบ้กัน ไปชั่งน้ำหนักกันดู เอ้ย หมดฤทธิ์แล้วมึง เฮ้ย หมดฤทธิ์แล้วบอ โอ้โห จะขึ้นหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โห ไอ้ โอ้โห ไอ้ โคตรโบ้ โคตรโบ้ โอ้ย ดู ฮะ เฮ้ย เฮ้ย มาเทียบกันได้ เทียบกันได้ กี่โล กี่โล มาปะกันหน่อยวะ คุณถนอมก็ได้เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ ทางโน้นน่ะ มาด้วยกันนั่นแหละ มันก็ได้มาตัวหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะกี่กิโลนะ มันต้องมาลุ้นกันน่ะ สองคนน่ะ ใครจะใหญ่กว่าใครนั่นแหละ แต่ของผมนี่ไม่แพ้แน่นอนครับ รับประกันได้เลยตัวนี้ โอ้โห อ่ะ ผมจะชั่งให้ดูเลยตัวนี้นะ โอ้โห โคตรปลานิล ท่านผู้ชมเอ้ย อ่ะ ตาชั่งจะพังหรือเปล่าวะเนี่ย อ่ะ โยนลงมาเมื่อกี้ อะไรวะ 00 เฮ้ย หลัก 3 แน่ครับ ตัวนี้นะ โอ้ ทำไมมันเกี่ยวยากเย็นวะ เฮ้ย อะไรวะ ไม่ถึง 3 โลเหรอวะ โอ้ นิ่งๆ 3 โล 3 โลท่านผู้ชม โอ้ย โคตร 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 ในที่สุดผมก็ตามหาจนเจอนะครับ สำหรับปลานิลไซส์ 3 โลวันนี้นะ เอ้ย มาช่วงบ่ายๆ ดูปากมัน ดูปากจะงอยมัน โอ้โห ท่านผู้ชมดู แม่งโคตรใหญ่เลยอะ โอ้โห กลับออกไปละ คุณถนอมก็โน่นแหละขับรถมอเตอร์ไซค์ออกไป เดี๋ยวไปเจอกันที่ รถ ที่ผมจอดไว้อะนะ เดี๋ยวเรามาชั่งปลากันดูครับว่า ปลาของคุณถนอมกับของ นาตีเนี่ย ใครมันจะใหญ่กว่ากัน เดี๋ยวลุ้นกัน มันก็จะเป็นลำคลองยาวแบบนี้แหละนะครับ ก็ ต้องใช้ความพยายามนิดนึง กว่าจะได้ปลาแต่ละตัวนี่โอ้โหไม่ใช่ง่ายเลยครับ ไซส์3 โล หาได้ยากมาก ตามมาหลาย คลิปหลายคราแล้วนะครับ ตัว3 โล โอ้ย ถือว่าวันนี้ฟลุกแล้วกัน ได้ยิงแค่นัดเดียว ได้ตัวเดียวก็ พอแล้วนะครับ ก็จะกลับละ เรามาชั่งปลากัน <laughs> ให้มันรู้ไปเลย โน่นละ ได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์คุณถนอมโบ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 ละ วันนี้เอารถยนต์มา เอ้ย เฮ้ย มาละคุณถนอม โบโบโบมาละ <laughs> ดูซิว่ามันจะตัวขนาดไหน คุยนักคุยหนา เอ้ย มาละมาละ อ๋อมันใหญ่กว่าของผมเลย <laughs> โอ้มันใหญ่จริงเว้ย
แล้วตีได้สองตัว
โอ้ใหญ่จริงใหญ่จริง มันอ้วนว่ะตัวนี้ว่ะ
นักปึ้ง
มันอ้วน ของผมไม่ได้อ้วนขนาดนี้ นี่มันอ้วนเว้ย อันนี้ได้ไหน
นี่อะไรนี่ ฮัดไปเนี่ย
อ๋อเมียงลายพุ่น ฮะ
ฮัดจากขยะนี่ไปเมียงไง
โอ้ โอ้ดู แม่งโคตรใหญ่เลยเว้ย
ตะเล็กไงนี่เราหนูเบอร์ห่างเลย
โอ้โหดูท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเรามาวางกันไอ้ทั้งสองตัวเลยเนาะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูปลาไอ้ของ คุณถนอมแล้วก็ของนาตีกันนะ โอ้ย ไม่น่าเชื่อเว้ย <laughs> ดู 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 ดูของคุณถนอม ไส้แตก โคตรใหญ่เลยท่านผู้ชมเอ้ย 3 โลอัพแน่นอนตัวเนี้ย เดี๋ยวก่อน ชั่งดูก่อน ของผมนี่คือ 3 โลนะ เมื่อกี้ชั่งดูละ อันเนี้ย 3 โลอัพแน่นอน มันไปอยู่ที่ไหนมาวะมึง กูตามหาแทบตาย 3 โลกว่าเนี่ย <laughs> โอ้โห แม่งเอ้ย โอ้โห จริงด้วยท่านผู้ชมเอ้ย ใหญ่กว่าของผมจริงๆ อ่ะ มาดูใกล้ๆ เท่าไหร่เนี่ย 3 โล 3 นี่ โอ้ย มือสั่นเลยกู เดี๋ยวก่อน เอา ชัดเหรอ ชัดเจน 3 โล 3 ผมแพ้ โอ้โห <laughs> มันไปอยู่ไหนมาวะตัวนี้วะ เอ๊ะ
อ้วน
มันอ้วน มันไม่ใช่ว่าจะใหญ่กว่าของผมหรอก แต่มันอ้วน มันอ้วนเว้ย โอ้โห สุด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  ยอม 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 เราก็ว่าเราใหญ่แล้วนะ มันเทียบไม่ได้เลยเว้ย เอ้ย เดี๋ยวก่อน ดูของผมก่อน ผมมันไม่อ้วนไง แต่มันก็ไม่ใช่ไซส์เล็กนั่นแหละ มันก็ไม่ใช่ว่าจะเล็ก <laughs> เนาะ มันก็ไม่ใช่ว่าจะเล็กนะคุณผู้ชม เอ้า ดู เอา เอา โอ้โห ปลานิลควาย ปลานิลช้างอะไรเนี่ย อ่ะ มาสรุปกัน อ่ะ กำคนตัว อันนี้ของไอ้คุณถนอมนะ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยสองตัว นี่ นี่เลยนะครับ สองคนสองตัวนะ ก็ตกอยู่คนละหนึ่งตัว โอเค ใครชอบคลิปปลาใหญ่ๆ แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะท่านผู้ชมนะ เอาไว้เรามาลุยกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ตัวผมเองแล้วก็คุณถนอมจากลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ กลับก่อน กับปลานิลไซส์โบโบ โอ้โห สองตัว เดี๋ยวก่อน ถ่ายรูปนิดนึง ไหนๆ ก็ไหนๆ ละ เออ โอ้โห แม่งเอ้ย ปลาช้างปลาอะไรวะเนี่ย <laughs> ดู มาดูปลาของไอ้คุณถนอมแล้วหัวอย่างกับหัวช้างเลยอ่ะ ไปดูใกล้ๆ กัน แม่งเอ้ย แพ้ราบคาบเลยเว้ย <laughs> ดูหัวมัน มันอ้วนจัด โอ้โห แม่งเอ้ย ปลาอะไรใหญ่ขนาดนี้วะ อ่ะ 3 โลกว่ากับ ดูดิ มาดูนี่ มาดูนี่ มาดูอีนี่มันแตกต่างกันแล้วเนาะ
เนี่ย
เนาะ มันอ้วนไงตัวเนี้ย มันอ้วนจัด โอ้โห แม่งเอ้ย กูตามหาแทบตาย เอาถ่ายรูปไปก่อน
อี้เนาะ อย่างนี้เปิดหางเล่นเล่นเลย ตัวเล็กให้มันเอี้ยนี่ ขาวสุดบุญนี่เอี้ยนี่
โอเค จากกันไปก่อนนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะ